อ่า
อ่าถามครับผมถามมา
พี่เต้จะรับโอกาสนี้หรือไม่ แล้วพร้อมที่จะเรียนรู้หรือไม่ครับผม
อ๋อ ถ้าเกิดว่าได้เล่นละครเวทีใช่ไหมครับพร้อมพร้อมอยู่แล้วครับ
ครับ อ่า
เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่
อ่า
อยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วพร้อมที่เผชิญกับมันครับเพราะว่ามันเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ถ้า อ๋อ
อ่า
ถ้าสมมติว่าอย่างอย่างละครเรื่องนี้อยากเล่นเป็นใคร
อะไรนะ
พี่อะไรนะ พี่ออฟ
ฮะให้เล่น
เขาชมพี่ออฟ
ให้เล่นเป็นก้องเกียรติเหรอครับ
บอกเลยว่า
ทำไมทำไมทำไมต้องเล่นเป็นก้องเกียรติฮะ อ๋อเฮ้ยแต่ได้นะ ได้นะได้นะเออนะครับ
บอกเลยว่าถ้าเป็นการการเลือกโป้งครับ
ทำไมฮะ เออ
ไม่ได้ถามก้างครับคำตอบอ่ะคนที่ได้รางวัลคือ
เออ คนที่ได้รางวัลคือพี่ปลาครับผม
คนไหนครับผม
พี่ปลา
อ้าวคือนี่
ปลาอยู่ไหนฮะ
อยู่ตรงนี้
มามาเดี๋ยวมอบเดี๋ยวมอบให้
เต้ให้ เจอกัน
นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับเหมือนประกวดนางงามยังไงไม่รู้นะขอบคุณสำหรับคำถาม
ได้อีกสิ
อ่ะ คำถามที่สองครับผม อันนี้คือคิดกันมาแล้วใช่ไหมคำถามพวกนี้นะ
เราเขาบอกก่อนเหรอครับเนี่ย
ฮะ
ทำไมเราไม่รู้เลยเลย
เออ อ่ะคำถามที่สองครับ
มีอยู่แว่
ว่า
โอ้ยมั่นใจให้ผมอ่านซะด้วย ตั้งใจฟังนะครับพี่เต้
ครับครับผม
เขาถามว่าตอนนี้เวลานี้เต้อยากทำอะไรมากที่สุด
ว่า
ขอแบบฮาๆซะด้วย เอาฮาๆด้วย ไม่มี
ครับ
อยากทำอะไรมากที่สุดขอแบบฮา
ครับ วาย เอ็ม ซี เอ เมื่อกี้เต็มไปแล้ว
ๆอยากทำอะไรมากที่สุดอยากแบบฮาๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากทำอะไรมากที่สุดแบบไม่ต้องฮาได้ไหม
อ่าเข้าโหมดดราม่าแป๊บ
ได้ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เอาง่ายๆคืออยากทำให้ทุกคนมีความสุขครับ จริงๆจริงๆไม่ว่า ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นงานงานอะไร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขไม่อยากให้ทุกคนเครียดไม่อยากให้ทุกคนมีความทุกข์หรือว่าไม่อยากให้ทุกคนคิดมากก็เอาง่ายๆคืออยากให้ทุกคนมีความสุขไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามไม่ว่า จะจะเป็นงานที่ เราไม่ได้ร้องเพลงก็ตาม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานที่เราไปถ่ายรายการหรืออะไรก็ตาม
อย่างเช่นละคร
อย่างเช่นละครก็ตามนะครับก็ขอบคุณมากขอบคุณมากมันมีมันมีความสุขนะเรามีความสุขที่เห็นทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเชื่อว่าทุกคนแค่เห็นรอยยิ้มของเราก็มีความสุขแล้วครับ สุดยอด
อ่านชื่อครับผมผู้โชคดีคือ
ดูหล่อมากๆพี่บีครับผม มีหลายบีมาก
คนนี้
นะฮะ
บีน้ำทิพย์ครับ
บีน้ำทิพย์ด้วย
ครับ สวัสดีครับ
เชิญด้านนี้เลยครับ
รับเลยครับ
ผมเป็น ผมมากครับ ผมเป็นเด็กผมจะต้องลุกไปหาผู้ใหญ่ อันนี้ทำอะไรทำไมต้องเขย่าต่ำขนาดนั้นด้วยอ่ะ
เมื่อกี้มีอันใหม่เหรอไม่เกี่ยว
เอออ่ะคำถามที่สามครับผม
คำถามที่สามนะฮะ สามใช่ปะ
สามสามครับอ่ะ
โอเค อ๋อ คิดถึงฉันไหมเวลาไม่เจอกัน
อ๋อ
อ๋อ ฉันฉันอันนี้คือต้องการว่าเป็นคนเดียวหรือว่าทุกคน
เป็นคนเดียวเหรอทุกคนฮะ ทุกคนใช่ไหม
ทุกคน
จริงๆแล้วเอ่อ ถ้าไม่ได้เจอกันมันคิดถึงอยู่แล้วครับ จริงๆถ้าไม่ได้เจอกันมันคิดถึงอยู่แล้วไม่ ไม่ไม่ว่าจะเป็นก็เข้าเรื่องงานอีกแหละ บางบางงานก็มากันไม่ครบหรือว่าบางงานก็มากันครบหรือมากันแบบชวนกันมาหรือไม่มีใครมาแค่คิดว่าจะมาผมก็ดีใจแล้วนะครับ ใช่จริงๆแค่แค่คิดว่าจะมาหรือว่าติดงานติดธุระอะไรมันผมผมผมไม่สามารถรู้ได้แค่ แค่คิดว่าจะมาก็ผมก็ดีใจแล้วนะครับ
สุดยอดสายหล่อ
มันคิดถึงครับถ้าไม่ได้เจอกันครับผม
เฮ้ยครับ ผู้โชคดีคนนั้นคือ
ดู ดูล้อหรอ อ่านว่าอะไรวะ อ๋อปรานกพัทยา
นะครับพระราชนะครับ
ไม่มาวันนี้เขาวันนี้วันนี้ไม่มา
ไม่มาครับ อ่าเก็บไว้ให้นะครับตัวแทนรับหน่อยครับ
อ่าเนี่ยใกล้ตัวสุดแล้วนะฮะ
อ้าวคำถาม
คำถามที่สี่ครับผม
เอาสี่เหรอ
จูนจูนนิดนึง อ่ะ
เดี๋ยวอ่านให้เอง
ซีดี ครับ
อุ้ยยาวซะด้วย
เออ
เขาถามว่า โอ้ เขาถามว่าถ้าถ้าเต้สามารถบอกความรู้สึกที่มีต่อแฟนคลับ ผ่านบทเพลง
อืม
เต้จะใช้เพลงอะไรแทนความรู้สึกทั้งหมดร้องเพลงนั้นให้แฟนคลับฟังหน่อยจ้า
เพลงเหรอ
เย้
จริงๆมันมีมันมีเพลงอยู่หนึ่งเพลงที่ที่ที่เต้ชอบมากๆเป็นเอ่อเป็นเพลงเก่าแล้วนะครับ ชื่อเพลงว่าเธอจะอยู่กับฉันตลอดไป นะฮะ คือจะอธิบายอะไร แล้วในบ้านก็ไม่ได้ร้อง
อ่าใช่ใช่
จริงๆอยากร้องมากๆอยากร้องมากๆนะครับก็ ที่ที่ ที่เลือกเพลงนี้ที่เลือกเพลงนี้เพราะว่าเอ่อไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ครับ
ก็คิดว่ามีทุกคนอยู่แค่นั้นเอง
น้อง
ใช่ไม่ว่าเราจะไปไปที่ไหนขึ้นเหนือล่องใต้หรือว่าไปไหนอีสานตะวันตกตะวันออกอะไรก็คิดว่าทุกคนอยู่กับเราอยู่แล้ว เรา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 ยังคิดว่ามีคนให้กำลังใจเราอยู่แค่นั้น
น้อง สุดยอดเลยจัดไปครับพี่
ครับผม นะฮะ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำมาช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรัก ตลอดไป
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณมากๆครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่อ
คนที่ได้รางวัลคือพี่นุ่นพันทิพย์ครับผม
พี่นุ่นพันทิพย์ครับผมนี่เลยเอาล่มไปเลย
พี่นุ่นพันทิพย์ครับผมนี่มาแล้วขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
เย้เราเดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายของพี่เต้ครับผม
ครับ ใครจะเอาหนัง
จะมา
เด็ดผมว่าต้องเด็ดมากๆผมขอเลือกก่อน
เออ
อันเล็กๆอ่ะอันเล็กๆก็ได้อ่า
พี่เต้พี่เต้ชอบอะไรเล็กๆเหรอ
ครับ ก็ก็น้องบอกให้เลือกอันเล็กๆเลือก
ก็กระดาษเนี่ยแหละไม่ได้อะไรหรอก
เออ นี่ไง อ่ะคำถามนี้ขออ่านเองแล้วกันครับ
อ่ะ
โอ้เลือกถูกคนซะด้วย เออ
จัดไป
ละครทอฝันกับมาวินจะฉายแล้ว ในละครกวีกับมาวินชอบทะเลาะกัน อยากรู้ว่าในชีวิตจริงพี่เต้กับน้องก้างเคยทะเลาะกันหรืองอนกันบ้างไหม เรื่องอ๋องอนกันบ้างหรือเปล่าแล้วก็งอนกันเรื่องอะไร นะครับ ไม่ จริงๆแล้วในในละครเนี่ยมันไม่เชิงทะเลาะกัน ก็คือ
ครับผม
ก็คือเหมือนกับเออ เราเรา เราไปชอบนางเอกและไอ้นี่เขาก็มาจีบนางเอกพอดีเราก็เลยไม่พอใจ เฮ้ยไอ้นี่ก็คือมาวินไงเออ
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ ไม่ต้องงงไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละเออ
ว้าย เออ นะไอ้นี่ก็เขาชอบนางเอกเขาก็เลยไปจีบแล้วเราก็เลยไม่พอใจ เราก็เลยไม่พอใจแค่นั้นเองจริงๆจริงๆจริงๆไม่ได้เกลียด จริงๆคือแบบ
ห้าม spoil
เออจริงๆไปดูกันเองดีกว่าครับวันที่สิบเก้ากันยานี้ครับผมนะฮะทุ่มยี่สิบถึงสองทุ่มยี่สิบนะครับผมก็แล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็ในชีวิตจริงในชีวิตจริงเหรอ ตั้งแต่อยู่ในบ้านมาก็ไม่ไม่ไม่
พี่พี่เต้ขี้งอนจำได้ว่าขี้งอน
ใช่ใช่ก็ก็คือเราขี้งอนก็คือเหมือนกับมันไม่ใช่เฉพาะน้องคนเดียวก็คือแบบทุกคนเลย
ทุกคนครับ
ทุกคนเลยคือเหมือนกับมันเป็น moment ที่แบบว่าเฮ้ยเราถือของอะไรเงี้ยแล้วทุกคนแบบวิ่งเข้าบ้านหมดเลยแล้วทิ้งเราถือของไว้คนเดียวอะไรอย่างงี้
อ่า
มันก็มีแค่เรื่องเรื่องแค่นี้
นี่แม่แม่ก็อยู่ตรงนี้แหละ
แล้ว แม่แม่ก็อยู่ตรงนี้
ฮะ
เรื่องแค่นี้คือจริงๆไม่ได้งอนแค่กั้งหรือว่างอนแค่ใครงอนทุกทุกคนเลยที่ที่แบบทิ้งเราอะไรเงี้ย
งอนงอนทุกคนเลย
เออทุกคนเลยทิ้งเราอะไรเงี้ยนะครับผม
ครับ
อ่าก็มีอะไรไม่มีอะไรนะครับ ง้อยังไง
ก็ง้อยังไงครับพี่เต้เขามีหมวดหนึ่งฮะ ปล่อยไปเดี๋ยวก็หายเอง
จริงๆก็คือก็คือพอพอเต้งอนปุ๊บทุกคนเขาก็จะนิ่งไปเลยเงียบไปเลยอะไรเงี้ยก็เขาเราก็ไปคุยกับเขาเองแหละ
ไม่ใช่พี่คือทุกคนอะไม่ได้สนใจ ล้อเล่นล้อเล่น
พูดได้ดีๆนะ
เออเออ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แล้วจริงๆก็จะอย่างที่บอกครับก็คือเขาจะนิ่งไปเลยแล้วเราก็จะเข้าไปคุยกับเขาเอง
ไม่ฮะก็คือว่าเหมือนว่าเรารู้แหละบางทีเรารู้ว่าเขางอนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้จะเข้าไปยังไงจริง
ครับ อ่ะ ครับ
ครับด้วยสายที่ว่าพี่ก็เป็นสายร็อกสายเถื่อนนิดนึง
ครับ เถื่อน เถื่อน
ใช่เราก็เลยแบบว่าเอ้ยรู้ว่าสักพักนึงเดี๋ยวพี่เขาต้องเบาแล้วก็พอเขาเบาปุ๊บก็แกล้งเข้าไปคุยเล่นๆถ้ายังไม่หายก็แบบว่าเออรออีกสักพักนึงเป็นเป็นก่อนแล้วสมมติหายแล้วก็เออก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไร
ครับ เออ ครับผมเท่านั้นเองครับ
ครับผม
ครับ เย้ คนที่ได้นี้ก็มีอยู่คนเดียวนะที่ถามคำถามเรื่องนี้นะฮะ
เธอคนนั้นก็คือ
พี่ก้อยนั่นเองครับผมพี่ก้อยต้องต้องมีน่ารักด้วยนะอ่านะครับ
ก็เธอก็คือนะครับ รับครับผม
เขินอะไรเนี่ยฮะถาม อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวโอเค
ไปเลยครับ